อนนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปแข่งรถแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปบน บี เอ็ม สีขาวผมก่อนนะแป๊บนึงนะไปครับท่านผู้ชมไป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 เฮ้ยทำไมมันสตาร์ทไม่ติดวะไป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 เชื่อเมื่อกี้ บี เอ็ม สตาร์ทไม่ติดทุกคนตอนนี้กับ บี เอ็ม เอ็ม สอง นะไอคันนี้มันเป็นคนนับแท้ๆเลยเฮ้ยแล้วมันมาเซเซอะไรตรงนี้นะ <laughs> ดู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 เดี๋ยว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 ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับรถ BMW สีสีขาวนั่นเองนะซึ่งผมจะบอกว่า map นี้มันก็จะเป็น map แบบว่าแนวขับรถขึ้นทางด่วนนั่นเองท่านผู้ชมนะผมนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ บี เอ็ม นะท่านผู้ชมนี่นะครับนี่เป็น บี เอ็ม สีขาวนะโคตรแรงเลยนะคันนี้นะครับเป็น เอ็ม สอง นั่นเองนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะแรงขนาดไหนนะผมไปโอ้ยแล้วไอ้คันที่มันมาท้าแข่งเราเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ respawn กลับไปก่อนนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับผมว่า map นี้มันจะมีรถอะไรบ้างนะทุกคนเอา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 แป๊บนึงนะโอเคครับอุ้ย <laughs> มันมาเกิดตรงนี้มันล้มไปพอดีเลยเมื่อกี้นะครับผมโอเคนะครับผมจะบอกว่า map นี้มันก็จะเป็นแบบว่า map รวมมิตรรถหรูนั่นเองครับแบบรถหรูรถรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะแบบมีอะไรนะมี Lamborghini Gallardo นะผมมีมี LaFerrari นะครับมี Audi นะครับผมแล้วก็มี บี เอ็ม มี Benz นะครับผมแล้วก็เป็น Mustang นะอะไรโอเคนี่ก็คือแบบว่ารวมมิตรรถหรูนะมี Volkswagen มี Supra อะไรอย่างงี้นะผมนี่เห็นป่ะนี่นะแต่วันนี้จะมาเล่น บี เอ็ม สีขาวคันนี้นะผมนี่มันหายไปไหนนี่มี Porsche เนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะหายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 นี่มี เอฟ สิบ นะครับอ่าแต่วันนี้มาเล่น สองพันสิบแปด BMW ปี สองพันสิบแปด นะครับ เอ็ม สอง Competition นั่นเองนะผมนี่เดี๋ยวดูกันก่อนนะผมว่ารถมันจะเป็นยังไงบ้างนะผมนี่เนี่ยมันอันนี้ก็จะเป็นเปิดฝากระโปรงข้างหน้าได้นะผมนี่ก็จะเขียนว่า M-Power นะครับนี่เป็นรถรถ M ของ บี เอ็ม นะครับผมนี่โอ้ข้างหน้านี่สวยมากเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็นี่นะครับเป็นรถสองประตูนะผมนี่สามารถเปิดฝากระโปรงเอ้ยเปิดข้างหลังได้นะผมแล้วก็อันนี้เป็นข้างในรถนะนี่เป็นกระจกแบบ frameless เนาะโอเคนี่แล้วก็ข้างในนะท่านผู้ชมนี่ข้างในเป็นเป็นจอ บี เอ็ม เลยนะเห็นไหมโคตรเหมือนเลยนะเห็นไหมนะครับผมนี่โอเคโอเคไปไปไปเดี๋ยวมาปิดประตูกันก่อนนะครับไปเออเดี๋ยวก่อนผมต้องปิดอันนี้ก่อนเนาะแต่ทำไมตอนนี้มันไม่มีคนมาแข่งอะไรนะพอพอผมจะเล่นเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่มีใครเลยนะตอนนี้นะครับผมไปไปไปทุกคนเดี๋ยวมาลองดูนะครับผมว่าคันนี้จะแรงขนาดไหนนะผมไป ไปครับรถ บี เอ็ม ของเรานะครับผม โอเคอู้ drift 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 <laughs> drift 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 นี่ครับ drift ได้นะผมเอ้ยผมจะลองดูนะว่าไอ้ไอ้คนนี้มันจะเล่นหรือเปล่าเนี่ยไอ้คันนี้ก็ บี เอ็ม เหมือนกันนี่นะครับผมนี่ ลองดูซิโอ้อ้าวหายไปแล้วนะครับผมนี่แต่ว่าเขาเอาโลโก้ บี เอ็ม ออกนะเพื่อเป็นการแบบเหมือนเป็นการเลี่ยงลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะฮะนี่เราสามารถนั่งนั่งอ๋อนี่ข้างหลังมันไม่มีประตูหรือว่ามันนั่งได้มันจะเป็นแบบเบาะเล็กๆอย่างนี้นะเห็นไหมนะผมนี่โอเคไปเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะคันนี้มันจะแรงขนาดไหนนะท่านผู้ชมไปเราต้องสตาร์ทกดสองทีนะผมกด เอส เอฟ นะผมถ้ามันไม่ติดก็กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะติดอะเนาะไปครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูรถบนทางด่วนกันดีกว่านะท่านผู้ชมว่าวันนี้มีใครออกมาขับบ้างนะผมไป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 อุ้ยนี่เราวิ่งถูกถูกเลนแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคครับผมถ้าไม่มีใครวิ่งบนทางด่วนผมก็จะ วิ่งของผมไปเรื่อยๆนะผมก็แบบพาสำรวจเส้นทางพาดู map พาดูนั่นดูนี่นะผมชมนกชมไม้ไปนะผมนี่ผมจะบอกว่า map นี้เนี่ยมันภาพมันสวยมากทุกคนเนี่ยเห็นไหมคือรถรถก็แบบเป็นแบบรวมมิตรรถหรูนะคือแบบเป็นรถในฝันของผู้ชายหลายๆคนนะผมนี่ที่จะแบบมีความฝันจะได้ขับรถรถยุโรปสวยๆหรูๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่นะผมนี่โอ้ดูดู map เนี่ยภาพสวยมากเลยนะเห็นไหมนะผมก็จะเป็น feel แบบว่าเล่นทางด่วนนะมันก็คล้ายๆแบบ Assetto ที่แบบเป็น map ลง mod ที่แบบผมเอาไว้ที่ผมเคยอัดไปแล้วนะผมนี่แต่ว่านี่ก็อยู่ในเกม Roblox นะมันก็แบบไม่ต้องลงไม่ต้องลงนั่นลงนี่นะเนี่ยสำหรับใครที่อยากเอาแบบเอามาเล่นกับเพื่อนเองนะผมอืมแต่ว่าถามว่า map นี้คุมรถเป็นยังไงนี่ก็ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งก็ก็ก็คุมยากนิดนึงนะหรือเปล่าไม่รู้นะหรือผมเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ามาเล่นก็ไม่รู้นะฮะนี่นะผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นในเมืองนะผมฝั่งนู้นก็จะมีน้ำอยู่นะผมเป็นเป็นทะเลเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยตรงนี้ก็ทางโค้งแล้วนี่เห็นไหมต้องซัดโค้งหน่อยนะนี่ผมที่ผมถ่ายปกคลิปเลยนะตรงนี้เลยนะโอ้โห <laughs> นี่นะผมก็ขับกากๆอย่ามาว่ากันนะท่านผู้ชมเนี่ยผมมันเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่แบบเข้ามาอัดแบบนี้นั่นเองนะผมโอเค ไปครับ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 โอ้ยมีรอยเบรกด้วยเว้ยโอเคโอเคนี่ครับเราลองมาขับเข้าเมืองเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมจะพาทุกคนไปดูไอ้ตรงสะพานสะพานแขวนเนาะแล้วก็แบบจะเป็นแบบเป็นทางโค้งที่แบบมันหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานั่นเองนะครับนี่เราสามารถมาดูมุม พี โอ วี ได้นะเห็นไหมอุ้ยผมลืมดูทางโค้งเลยไม่รถหมุน <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับหมุนเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไรครับโอ้โหชีวิตจริงทำหาทำอย่างนี้ไม่ได้เนาะโอเคครับผมท่านผู้ชมไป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 เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่า บี เอ็ม คันนี้จะแรงจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชมมาโอ้ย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 รถหมุนติ้วเลยเมื่อกี้โอเคไปเดี๋ยวมาลองดูนะผมเดี๋ยวลองขับขึ้นขึ้นสะพานกันดูนะโอเคไปครับนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นสะพานแล้วนะ map นี้ก็ภาพสวยนะเป็น map Roblox ที่แบบภาพสวย map หนึ่งเลยนะคือใครที่แบบเอามาเล่นแบบสายถ่ายรูปสายอะไรก็ทำได้นะนี่เห็นไหมนี่นะมีมีสลิงสะพานอย่างนี้นะ map มันภาพมันสวยดีนะเห็นไหมนี่ดูดินะนี่ข้างหน้าเป็นทางโค้งแล้วเนี่ยโอเคโอเคโอเคไปครับไปครับไปครับโอ้ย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 นิดเดียวแม่ง drift เลยเว้ย <laughs> โอเคนี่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 ข้างหน้าละทางโค้งแล้วนะครับนี่ก็จะแบบมันจะมีตึกอะไรอย่างงี้นะผมว่าแบบว่า map map รายละเอียดอะไรมันดีนะนี่นี่ก็จะเป็น map เป็นเส้นทางของญี่ปุ่นนะผมนี่เออเป็น map ญี่ปุ่นนะโอเคนะเป็นทางด่วนญี่ปุ่นนะผมก็เขามาทำกันเยอะนะผมทางด่วนญี่ปุ่นที่แบบเอามาทำเป็นแบบเป็น map รถซิ่งเนาะโอเคโอเคโอเคนี่อยากผมอยากดู map ทางด่วนไทยเหมือนกันนะจริงๆผมไปเจอ map หนึ่งมาเหมือนกันนะที่เป็นแบบว่าเป็น Rest Area Project นะอยู่ใน Assetto Corsa นะแต่แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในในใน Roblox อะเนาะโอเคไปครับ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 โอ้ผมไม่ได้มาอัดคลิปคลิปนานนะพอดีว่าไปเล่นไปเล่นน้ำมาท่านผู้ชมโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคโอเคไปเดี๋ยวลองกดดูนะครับผมเดี๋ยวลองมาดู top speed คันนี้นะฮะนี่นะครับโห map นี่แบบคุ้นคุ้นคุ้นอยู่นะผมนี่แบบเราน่าจะไปเคยเจอในเกมไหนสักเกมนี่แหละเนาะ <laughs> โอเคโอเค ไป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  นี่นะครับผม โอ้ยภาพสวยนะครับนี่แล้วก็เนี่ยเป็นมุม พี โอ วี นะครับผมนี่แต่ว่าเขาเอาโลโก้ออกนะอย่างที่ผมบอกว่าแบบเพื่อแบบเป็นการเลี่ยงลิขสิทธิ์นั่นเองนะฮะ โอ้โหดูดินี่นะ <laughs> ต้องคุมรถนิดนึงนะครับนี่เห็นไหม นะฮะโอ้โห ดูดิอ่าโอเคโอเคโอเค ไปครับท่านผู้ชม ไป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 เดี๋ยวขอซิ่งกันต่อเลยนะผมนี่อันนี้อันนี้มันน่าจะแบบน่าจะเป็นการวิ่ง loop วิ่งอะไรอย่างงี้มั้งนะนะอันนี้ผมผมว่างั้นนะเห็นไหมเนี่ยจอนี่ บี เอ็ม จ๋าเลยเห็นไหม นะผม โอเคโอเคครับผมไปครับไปครับไปครับเดี๋ยวเราโอ้ยโค้งแล้วโค้งแล้วโอเคโอ้ยน่าเสียดายวันนี้เราไม่เจอใครเลยท่านผู้ชมนะ น่าเสียดายวันนี้เราไม่เจอใครเลยนี่ นี่น่าจะน่าจะใกล้ลงแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหนี่เข้ามาที่ไหนเนี่ย โอ้โหนี่อันนี้เป็นด่านเก็บตังค์ขึ้นนะผมโอเคแต่ว่าเขาปิดไว้โอเค อ๋อจริงๆเราน่าจะลงทางด่วนไม่ได้นะน่าจะวิ่งได้แต่ วิ่งได้แต่ข้างบนนะ เห็นไหม นะฮะโอเคไปกันต่อไปกันต่อ let's go นี่มีป้ายโฆษณามีโอเค นี่ถึงตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราใกล้หรือยังมันมีไปซ้ายด้วยเนี่ยไปซ้ายไปไหนก็ไม่รู้นะอะ ลองไปดูซิ จ้าเอ๋อันนี้น่าจะอันนี้ผมว่าน่าจะกลับมาที่เดิมแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมนี่ไงมันกลับมาจุดเกิดจริงด้วยท่านผู้ชม นี่ไงมาจุดเกิดแล้วเนี่ยโอ้โหนี่มีคนเสกรถมาพอดีเลยนะครับโอ้ย บี เอ็ม สีแดงเว้ย นี่นี่เราไปนั่งเป็นผู้โดยสารเขาก็ได้นะโหนี่เบาะแดงนะฮะเฮ้ยผมอยากแข่งกับเขาอ่ะผมอยากแข่งกับเขาแป๊บนึงแป๊บนึง อยากแข่งอยากแข่งอยากแข่งแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งไปเอ้าไปซะแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไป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 เอาเขาไปแล้วเหรอไป เอส เอฟ อีกทีนึง เอส เอฟ อีกทีนึงสิไปเร็ว เอ้าโอเคโอ้โหไม่ใช่ว่าไปไม่ทันนะทุกคนทันไหมทันไหม มา เรากลับมาจุดเกิดก็ดีแล้วครับผม มามามาได้เวลาแล้วครับ ไป โอเคอุ้ยวันนี้มา อันนี้เป็น เอ็ม หก นะครับผมโอ้ยคันนู้นมันไปแล้วอะ อ้าวนี่มันยังไงเนี่ยเขาเปิดเครื่องโชว์เหรอ โอเค อ้าวมันเปิดเครื่องโชว์เราก็เปิดโชว์เว้ย <laughs> อ่ะเปิดโชว์แล้วก็มันเปิดแล้วก็เปิดนะฮะอ่ะ <laughs> เอ็ม หก กับ เอ็ม สอง นะครับ นี่นะฮะโอ้โหนี่นะครับนี่เป็น เอ็ม หก นะเปิดให้ด้วยอ่ะเปิดข้างหลังให้ด้วย อ่า โอเคนะท่านผู้ชม ไป โอเคโอเค ไปไปไปเขาจะไปซิ่งกับเราหรือยังเนี่ยนะฮะเขามัวแต่ เปิดฝาหน้านะฮะ <laughs> ทำไมทำไมออกรถตอนนี้นี่ผมจะขโมยรถแล้วนะจ๊ะ ไม่ออกตอนนี้ผมผมผมขโมยรถแล้วนะฮะ <laughs> เอาไปรถไหลแล้วเนี่ยเอา โอเค ไปผมไปแล้วนะครับผมโอ้โหแบบนี้นะครับผมก็สามารถเอามาเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรอย่างงี้ได้นะผมนะผู้ชมนะผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแมปนี้ใน Roblox นะผมใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูในคลิปหน้านะก็จะเป็นรถคันอื่นๆแบบว่าสุ่มมาเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะผมบ๊ายบายครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอ้โหดูดิลืมปิดฝากระโปรงหน้ารถดูดิโอ้โหคนอะไรขับงี้มืดตึ๊บเลยท่านผู้ชมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบาย